พี่ๆมีไหมอ่ะไอ้ soundbar ราคา 1,000 กว่าๆเนี่ยที่สามารถต่อกับสมาร์ททีวีได้ ปีที่แล้วมีน้องคนหนึ่งถามผมมาอย่างนี้นะครับ ผมก็ไปดูให้แล้วก็เลยต้องทำคลิปเจ้าตัวนี้นะครับ ว่าอธิบายว่า soundbar ราคา 1,000 ต้นๆ สรุปแล้ว 1,000 กว่าๆเนี่ยสรุปแล้วทำไมถึงไม่มีรุ่นที่ต่อกับสมาร์ททีวีได้นะครับ แล้วทางแก้ในการแก้ปัญหาเป็นยังไง ผมก็เลยจัดเจ้าชุดนี้นะครับให้ท่านนะครับ เพียงเพิ่มงบมาที่ 2,000 ต้นๆ ท่านก็จะได้ชุดลำโพงบลูทูธด้วยนะครับ ที่สามารถต่อกับสมาร์ททีวีได้นะครับ โดยที่เจ้าตัวนี้นะครับ soundbar ที่ผมแนะนำไอ้ราคา soundbar 4,040 วัตต์ของผมตัวนี้ ราคาเขา 2,990 แล้วนะครับ ต่างกันหลายร้อยอยู่เหมือนกันนะครับ ถ้าสนใจเจ้าสินค้าตัวนี้ เดี๋ยวเรามาเจอกันครับ บอกใบ้ไว้ก่อนว่าบางเวลานะครับมีบางช่วงที่มีการเซลล์เกิดขึ้นเนี่ยราคาก็ลดไปและถ้าราคาปกติของเขาก็อยู่น่าจะอยู่ประมาณ 2,290 บาทนะครับ สนใจก็กดไปตาม LINE แอดที่ผมให้ไว้ในรายละเอียดของตัววิดีโอนี้นะครับ ไม่ว่าจะอยู่ในเพจหรืออยู่ในตัวของ YouTube นะครับอ้าวแล้วทีนี้มาอธิบายกันว่าเจ้าตัวนี้คืออะไรนะครับ มันก็คือตัวลำโพงบลูทูธ Microlab นะครับรุ่น 100 BT นะครับบวกกับพ่วงกับเจ้าตัวนี้ครับ DAC 1092/24 ที่จะทำให้ท่านรับฟังเสียงจากตัวของ Smart TV มาในระบบสเตอริโอได้ในความละเอียดสูงด้วยนะครับ ไม่ใช่ DAC รุ่นต่ำๆที่ราคาแค่ 200-300 นะครับ อันนั้นแค่ D-Tech D2A ตัวของ digital to analog แบบธรรมดาในความละเอียดธรรมดานะครับ แต่นี่เป็นความละเอียดสูงแล้วนะครับ 192/24 นะครับพ่วงมาด้วยกันนะครับ โดยที่ bundle กันนะครับ แล้วท่านก็จะได้เจ้าชุดนี้ไปนะครับ บวกคำแนะนำจากผมด้วยนะครับอ่ะเราจริงๆต้องมามีการแกะกล่องกันก่อนแต่ผมขี้เกียจทำคลิปแกะกล่องต่างหากนะก็เลยร่วมพ่วงกันมาด้วยกันในการ bundle เลยนะครับ แล้วก็เราก็มาแกะกล่องกันว่า ถ้าท่านได้ไปท่านจะได้อุปกรณ์อะไรไปบ้างนะอุปกรณ์ที่ท่านจะได้ก็คือเจ้า DAC ตัวนี้นะครับในเจ้าอุปกรณ์นี้นะครับ อยู่ในกล่องนะครับ แล้วก็จะไปพร้อมกับเนี่ยนะครับตัวอุปกรณ์ข้างในของเขาก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ หน้าตาของเขาก็จะมีขั้วต่อซ้ายขวานะครับ ให้ท่านต่อจากตัวนี้เข้าตัวของลำโพงนะครับ แล้วก็มีสาย optical นะครับ ท่านก็ต่อจากทีวีมาเข้าตัวเขา แล้วก็มีไฟเลี้ยง USB นะครับ นี่คือตัว DAC ที่จะต่อกับตัวของ smart TV ของเรานะครับ ส่วนเสียงอนาล็อกเราก็ต่อเข้าตัวนี้นะครับ 100 BT ซึ่งเป็นลำโพงบลูทูธของ Microlab นะครับและเมื่อท่านสั่งก็เราก็จะจัดส่งกันอย่างรวดเร็วนะครับ ภายในไม่เกิน 3 วันทำการท่านก็ได้ของแล้วนะครับ ถ้าอยู่ในเขตกรุงเทพนี่ก็ประมาณวันรุ่งขึ้นก็น่าจะได้ของกันแล้วนะครับอ่ะแล้ว เรามาแกะกล่องเจ้านี้ผมไม่แกะตั้งแต่แรกเพราะว่าอยากให้ท่านดูว่าตัวแพ็กเกจที่ได้ไปเนี่ยนะครับ ท่านจะได้ตัวของ ตัวโฟมนะครับตัวโฟมกันตัวของกล่องไปกล่องก็อยู่ในกล่องสีขาวอย่างนี้นะครับก็แกะกล่องกันออกมานะครับ เบาครับน้ำหนักของเขาเบานะครับก็ยกง่ายๆนะครับผมตอนน้องเข้ามาส่งเนี่ย ยกข้ามรั้วกันนะไม่ต้องเปิดประตูรั้วนะครับให้น้องเขายกข้ามรั้วมาเราก็ ได้ง่ายๆนะครับ เนี่ยผมถือมือเดียวยังได้เลยนะครับเห็นไหม นะครับ ตัวของลำโพงเขาครับนี่ไปดูรูปร่างหน้าตาเขานี่เลื่อนเจ้าตัว soundbar มาให้หน่อยนะครับ ดีดีดูหน้าตาของเขา นี่นะครับตัวลำโพง Microlab Just Listen M100BT ลำโพงตัวนี้เป็นลำโพงบลูทูธนะครับ ดูสเปคของเขา มีไหมอ่ะสเปค สเปคไม่มีนะก็เดี๋ยวแกะดูสเปคกันจากตัวของคู่มือดีกว่านะครับลำโพงนะครับถ้าแค่ท่านลงทุนกับชุดนี้นะครับเสียงดีกว่าทีวีเยอะแยะครับท่าน ไม่ต้องไปลงทุน soundbar ที่มียี่ห้อหรอกครับเพราะว่า soundbar มียี่ห้อบวกราคาอันนี้ก็ไปอีกบวกราคาตัวของค่าการตลาดไปนะครับนี่เราเน้นๆกันที่คุณภาพของสินค้ากันดีกว่านะครับนี่ Microlab เขาไม่มีการตลาดอะไรมากมายอยู่แล้วนะครับดูตัวของสเปคนะครับสเปคของหน้ามันโอ้ยลืมทาแป้งไม่เป็นไรเร็วๆตัวของ Total Power 10 วัตต์นะครับ 2.5 วัตต์คูณ 2 บวก 5 วัตต์5 วัตต์คูณ 2 คูณบวก 5 วัตต์นี่หมายถึงที่เป็น 10 วัตต์ก็คือหมายถึงตัวของลำโพง Satellite ตัวนี้ 2 ตัวนี้นะครับจะรองรับ 2.5 วัตต์นะครับวัตต์ RMS นะครับแล้วก็ตัวของก็จะมี sub มาให้ด้วยนะครับ sub ก็จะเป็นรับ 5 วัตต์นะครับตัวของ ความถี่ที่รองรับนะครับตัว Frequency Response นะครับ35 วัตต์จนถึง 20 วัตต์ก็ถือว่าลงได้ลึกเลยนะครับตัวลำโพงวางหิ้งขนาดประมาณนี้เนี่ย ก็อยู่ที่ประมาณ 45 นะครับนี่ตัวนี้มันเป็น sub มี sub พ่วงมาด้วยลงไปถึง 35 เลยนะครับ ตัวของ driver ของตัวซับวูเฟอร์นี่ขนาด 4 นิ้วนะครับแล้วก็เบสตัวของ 5 วัตต์ 8 โอห์มตัวของลำโพงซับวูเฟอร์รองรับ 8 โอห์มแล้วก็ตัว output ของเขาก็จะเป็น RCA 2 นะครับเป็นบลูทูธโอ้ยมี FM ให้ด้วยนะครับมี USB Type A แล้วก็มีตัวของ 3.5 Stereo ต่อกับมือถือถ้าเป็นต่อโดยใช้สายนะครับอ่ะนั่นคือสเปคแกะกล่องกันออกมานี่คือตัวของลำโพง Satellite นะครับ2ตัว Satellite 2ตัว วางนะครับวางสดงดเชื่อเบื่อทวงอ้าวสาย 3.5 ครับ โอ้ นี่ครับ เป็นกล่องลังไข่โยนครับ อูชูซับวูเฟอร์ครับก็ หนักเหมือนกันนะไม่ได้ละอ๋อซับวูเฟอร์นะครับนี่คือซับวูเฟอร์ขนาด 4 นิ้วนะครับเดี๋ยวดู port ตั้งหลังของเขากันในกล่องจากนั้นก็ไม่มีอะไรแล้วครับปึ๊ก ทิ้งไปไปพี่ไปประจำที่ของพี่ไป นี่ครับนี่ตัวของซับวูเฟอร์นะครับ มีนี่อยู่แกะ จริงๆก็ไม่จริง น่าจะให้หนักกว่านี้หน่อยนะไม่ค่อยหนักเท่าไหร่นะครับอ่ะ ดู ด้านหลังก็แบบไม่ต้องถ่ายนะครับใกล้ๆกันอย่างนี้เลยนะครับนี่คือรูต่อ 3.5 นะครับต่อกับไอ้สายต่อกับมือถือของเราเล็บไลท์นะครับนี่ที่ผมบอกต่อมาจาก DAC ต่อเข้าตัวนี้นะครับแล้วก็ไม่มีอะไรครับ มีการรับประกันจากบริษัทนำเข้านะครับ1ปีนะครับแล้วก็ สวิตช์เปิดปิดนะครับตัวของลำโพงนี่ครับตัววูฟเฟอร์ของเขา4นิ้วยิงลงพื้นนะครับ แล้วตัวของ ข้างหน้านะครับจะเป็นปุ่มควบคุมต่างๆของเขาก็จะมีปุ่ม บลูทูธนะครับมีไฟแสดงนะครับมีเลื่อนนะครับแล้วก็มีตัวของรับ SD card ด้วยนะครับรับ USB เพิ่มลดเสียงเดินหน้านะครับแล้วก็เลือก Input นะครับก็ เป็นช่องของเขาตรงนี้น่าจะเป็น ท่อลมอ๋อท่อลมผมนึกว่า LED ตรงนี้เป็นท่อลมออกนะครับให้เสียงเดี๋ยว เรามา ต่อแล้วลองฟังเสียงของเขาดูนะครับอ๋อเดี๋ยวนิดนึง อันไหนก็ได้ไหนดูหน้าตาของตัว ลำโพง satellite หน่อยนะครับ นี่หน้าตาของลำโพง satellite ของเขานะครับโอ้โหแต่หน้าตาของผมนี่มันดีเหลือเกินไปทาแป้งหน่อยดีกว่าไหมอ่ะเดี๋ยวลองต่อเขาแล้วลองฟังเสียงเขาดูนะครับเดี๋ยวเลือกเพลงแล้วก็ลองต่อบลูทูธฟังนะครับแล้วก็ต่อสมาร์ททีวีฟังเสียงของเขานะครับจากหนังตัวอย่างของ Netflix นะครับรวมถึงลองดู YouTube ด้วยนะครับว่าเสียงเป็นไงบ้างนะครับเดี๋ยวมาลองดูคุณภาพเสียงของเขากันนะครับว่าชุดนี้เสียงแหลมแค่ไหนเสียงแหลมไม่แหลมขึ้นอยู่กับ DAC ที่เอามานะครับถ้าท่านใช้ DAC 200-300 เสียงสู้ตัวนี้ไม่ได้แน่นอนนะครับเพราะนี่ใช้ DAC คุณภาพสูงเลยนะครับเดี๋ยวมาลองฟังเสียงกันครับอ่ะผมจะลองต่อเลยนะครับแต่นี้พอผมลองต่อนี่มีจุด recommend 2อย่างนะครับก็คือจุดสังเกตนะครับจุดสังเกต1ตัวของลำโพงนะครับตัวสายลำโพงเขาจะยาวประมาณนะครับ1วานะครับเนี่ยแขนหนึ่งข้างเนี่ยนะครับเพราะฉะนั้นการวางของเรานะครับถ้าเราต่อเนี่ย ก็ตัวนี้ตัวขนาดทีวี43นิ้วเนี่ยก็ พอดีนะครับน่าจะอยู่ประมาณ 43 49 ที่ได้นะครับถ้าขนาบข้างนะครับแต่ก็คือท่านก็ต้องวางตัวของซับวูเฟอร์ไว้ในประมาณกึ่งกลางนะครับประมาณกึ่งกลางของชั้นวางนะครับแต่ถ้าท่านวางอย่างนั้นท่านก็ต้องระวังอย่าให้ตัวของซับวูเฟอร์ไปบังจุดที่ จะเป็นตัวใช้ตัวรีโมทของทีวีนะครับ ต่อไปเนี่ยผมต่อไปนะครับนั่นคือ1นะครับเอาเมื่อกี้ผมลืมบอก ด้านหลังของเขาตรงนี้นะครับ ด้านหลังของเขาตรงนี้มีปุ่มเพิ่มลดเบสด้วยนะครับแต่ผมแนะนำว่าไม่ต้องเพิ่มมากนะครับผมถ้าเพิ่มมากพวกนี้เบสมันจะบวมนะครับมันจะฟังอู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 มันไม่แน่นนะครับ ไม่แน่นผมไม่ชอบนั่นอยู่แล้วแล้วก็ อันนึงนะครับตัวของสายที่ให้มาสายนี่นะครับ สเตอริโอซ้ายขวาขาวแดงอย่างนี้ไม่ได้แถมมานะครับท่านต้องหาไว้นะครับถ้าท่านจะต่อกับตัวช่องต่อที่เป็นสเตอริโอซ้ายขวาอย่างนี้นะครับ แต่สายที่เขาแถมมาคือสายตัวนี้นะครับ 3.5 to 3.5 นะครับไม่ใช่ปัญหานะครับสายนี้ท่านต่อกับมือถือ เข้าตัวเขาหรือ นี่ครับ DAC ของเราที่ให้ไปมีรูหูฟังนะครับท่านก็ต่อกับรูหูฟังนั่นแหละครับ ต่อเข้าไปนะครับ ต่อ DAC กับรูหูฟังนะครับแล้วก็ต่ออีกปลายข้างเข้ากับเขา นะครับ นี่ เป็นอันเรียบร้อยครับพร้อมใช้งานนะครับอีกอย่างหนึ่งไม่มีรีโมท นะครับ ตัวลำโพงตัวนี้ไม่มีรีโมทคอนโทรลการควบคุมเสียงของท่านเมื่อท่านต่อเรียบร้อยแล้วเมื่อเอาออกมาเป็นดิจิตอลแล้วนะครับท่านต้องมาควบคุมเสียงผ่านตัวของ volume ของตัว DAC ที่ได้ไปนะครับเพราะฉะนั้น DAC ต้องมี volume ด้วยนะครับถึงจะควบคุมเสียงได้หรือท่านจะมา กดที่ตัวของลำโพงตัวนี้ก็ได้นะครับ ก็ไม่มีตัวของ รีโมทนะครับก็จะเป็นข้อจำกัดหน่อยหนึ่งนะครับแต่ ข้อจำกัดนี้แลกกับคุณภาพแลกกับราคาเนี่ยผมว่าก็แลกเถอะนะครับดีกว่าใช้เสียงจากทีวีแน่นอนอ้าวมาลองฟังเสียงของเขาดูกันนะครับมา เปิดกันสดๆเลยนะครับเพราะว่าอันนี้ผมแกะกล่องถึงผมก็ต่อเลยนะครับลำโพงกลัวยังแข็งๆอยู่นะครับเปิดเขานะครับเวลาเปิดเขาท่านก็ไปเปิดข้างหลัง ตึง หลังนะครับ
Bluetooth mode. Waiting for pairing.
มีเสียงด้วยนะ Bluetooth mode prepare to pairing นะครับก็ pairing นะครับผมก็ pair กับตัวของ Moto C Play ตัวนี้ของผมไปนะครับดูว่า pair ยากไหมแล้วครับ M-100BT นะครับชื่อของเขา
Paired.
pair ใช่ไหมธรรมดายี่ห้ออื่นก็ใช้เสียงผู้หญิงนะแหมนี่เสียงผู้ชายเลยดูห้าวๆหน่อยนะครับ นะครับผม pair ไปเรียบร้อยนะครับ MBT เชื่อมต่อ100แล้วนะครับเชื่อมต่อแล้วลองมาฟังนะครับ ไม่รู้ได้ไม่ได้นะถ้าได้ก็ไม่ตัดต่อทิ้งนะครับถ้าไม่ได้ก็คงต้องตัดต่อทิ้งบักแตงโมนะครับลองฟังดูนะครับ เพลงฮิตจากทางอีสานตอนนี้นะครับแต่นี้เป็นเวอร์ชัน dance นะครับลองฟังดูนะครับ
น้ำมันบักแตงโม โอน้ำมันบักสมโอ โอนี่คงเป็นบักพร้าวน้ำหอม แท้คือเป็นน้ำมันยกร่องแทงงอ
ตอนนี้ ถ้าท่านต่อกับบลูทูธท่านต้องคุมผ่านตัวของมือถือของท่าน
คือมันยังต้นใหญ่ลูกผู้ใดมาถือใจแท้นอ อันนั้นละมันละของแท้พอจากมูลพอหรือจาก
ดังมากเลยครับเพลงตอนนี้
เป็นหยังคือให้ดมได้ชื่นได้ชมได้ดมเจ้าได้หอดเฮ้ย
โอเค
ชีวิตมันเป็นอย่างสี่ทุกอย่า
เดี๋ยวต่ออีกเพลงนะครับ เดี๋ยวเพลงนี้ไม่เคยได้ยินแต่ดังแต่เห็นมียอดวิวสูงเหมือนกันนะครับ
Emang lagi cantik. Ini aku cantik sebagai bidadari,
ลากิครับ
bidadari di hatimu. Hai sayangku.
ไม่น่าเชื่อนะครับลำโพงตัวเล็กๆเองนะครับเนี่ย เร่งลดเสียงผ่านตัวเขานะครับ ไม่มีรีโมทนะครับอย่างที่บอกนะครับฟังผ่านบลูทูธท่านเร่งลดเสียงผ่านตัวเขาหรือผ่านตัวของมือถือเท่านั้นนะครับ
Hai sayangku, lakukanlah diriku seperti seorang ratu. Ku ingin dimanja kamu.
เพิ่ม
Emang lagi dimanja.
ผมว่าโอเคนะเบสใช้ได้นะ
Dengan dirimu saja. Emang lagi.
ถ้าท่านวางไว้ที่พื้นเสียงจะแน่นกว่านี้นะครับ
Lagi cantik.
ผมอาศัยนวดลำโพงไปด้วยนะ เอาพอดีกว่าครับเดี๋ยวมาลองฟังการเสียงของเขาจากตัว smart TV ดูบ้างนะครับทีวีแน่นอนนะครับ แอปเดิมนะครับก็คือ Netflix นะครับให้ดูตัวอย่างของหนังจาก Netflix ดูนะครับว่าเสียงเขาเป็นอย่างไรบ้างนะครับเมื่อเรามาต่อกับทีวีนะครับเพื่อให้เห็นความแตกต่าง ผมให้ท่านดูนะครับ ตอนที่เป็นเสียงจากทีวีก่อนแล้วกันนะครับว่าเสียงเขาเป็นไงนะครับ
Our destiny, Merlin, and none of us can escape it.
No.
หนังดีนะครับเมอรินเนี่ยผมเคยดูแล้วชอบ
No.
เสียดายมีแค่ 5 ซีซั่น
No way, no. No, there must be another Arthur, because this one's an idiot.
ได้อะไรดีนะครับหนังเรื่องนี้
Perhaps it's your destiny to change.
ซีรีส์นะครับซีรีส์เรื่องเมอรินนะครับ มีมังกรด้วยนะครับใครชอบหนังแบบ อภินิหารหนังแบบมีสัตว์ดึกดำบรรพ์สัตว์ประหลาดอะไรแบบนี้ทั้งซึ้งทั้งตื่นเต้นแล้วมีเรื่องของดราม่าอะไรดีๆอยู่เยอะเหมือนกันนะครับเมอริน นี่คือเสียงจากทีวีนะครับทีนี้มาลองฟังเสียงจากตัวของลำโพงบ้างครับ
No way, no. No, there must be another Arthur, because this one's an idiot.
Perhaps it's your destiny to change that.
นี่คือเสียงจากลำโพงนะครับ
Wait! Wait! Wait, stop. I need to know more!
เราควบคุมเสียงผ่านตัวนี้ก็ได้นะครับนี่เร่งสุดแล้วหรือว่าผ่านตัวเขานะครับ ลองดูเพลงนี้ลองดูคลิปนี้นะครับ พวกดีเจอีกแล้วนะ
จะเศร้าไปทำไมแค่คนมันบาดใจ คันมันมีคนใหม่เฮาก็มีได้คือกัน คิดหลายแล้วถ้าเหนื่อยก็ออกมา
นี่ผ่าน YouTube บนทีวีนะครับ ถ้าผ่าน YouTube แล้วควบคุมได้ผ่านตัวของ เขารวมถึงเจ้าตัวนี้นะครับเร่งไว้ให้สุด
วาดเอาไว้มันพังทลาย กลายเป็นฝุ่นในตา เจ้าทิ้งกันแบบบ่เห็นจากใจของคนที่มันหาจริง แล้วโดนทิ้ง
ผมลองลดเสียงนะ นี่คือลดที่ตัว DAC นะครับ เร่ง DAC จนสุด
เจ้าเลิกแล้วอ้ายก็สิ
แล้วเราก็จะมาควบคุมผ่านตัวนี้ได้อีก
จะเศร้าไปทำไมแค่คนมันบาดใจ คันมันมีคนใหม่เฮาก็มีได้คือกันคิดหลายบ่มีเรามากัน
ลองไปอีกเพลงดิ อ้าว พอดีกว่านะครับพอแบบมีสีสันกันอยู่ด้านหลังนะครับครับและนี่ก็คือตัวอย่างการต่อการใช้และคุณภาพเสียงของชุดลำโพง Microlab รุ่น M100BT นะครับที่พ่วงไปกับขายพ่วงไปกับเจ้าตัว DAC 192/24 ในราคาพิเศษจากผมนะครับ pek นครแล้วก็ถ้าสนใจสั่งซื้อนะก็กดไปได้นะครับจากตัวของ Line แอดที่ผมให้ไว้นะครับรวมถึงตัวของอาจจะเป็นตัว message ในเพจด้วยก็ได้นะครับ ช่องทางไหนก็ได้นะครับแล้วก็มีอะไรก็ Line แอดอะไรถามกันมาทางช่องทางที่ท่านติดต่อกับผมนะผมตอบไม่ช้าแน่นอนนะครับเราดูแลกันตั้งแต่ขั้นตอนการสั่งซื้อจนถึงการบริการหลังการขายการต่อการใช้กันเลยนะครับก็วันนี้ขอบคุณทุกท่านที่รับชมกันมาจนถึงช่วงเวลานี้นะครับและพบกันใหม่กับคลิปถัดๆไปรวมถึงสินค้าที่น่าสนใจ ชิ้นถัดๆไปที่ผมจะนำมาแนะนำท่านนะครับ ขอบคุณมากที่รับชมจนถึงช่วงเวลานี้นะครับแล้วเจอกันใหม่นะครับสวัสดีครับ เอ้ย ต่อ